สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ฉันอากิฮิโกะโทมุระผู้เป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้ และนี่คือการแข่งขัน Skateboard Festival 2025 จากประเทศญี่ปุ่น ไหน คุณผู้เข้าแข่งขัน ลองแนะนำตัวเองให้กับคนดูให้รู้จักกันหน่อย
ไง ฉันยูคิมูระ คิเซกิ เรียกคิเสะก็ได้นะ
บอร์ดที่นายใช้ในค่ำคืนนี้ มันพร้อมที่จะพาคุณไปถึงเส้นชัยจริงๆใช่ไหม
ถึงสิ ถ้าเราไม่หลุดกลางทางอะนะ
มีใครที่คุณไม่อยากแพ้ที่สุดในสนามนี้หรือเปล่า
รีบแข่งรีบจบ ฉันจะไปนอน
ใครคือคนที่นายไม่อยากทำให้ผิดหวังที่สุด
อย่าคาดหวังนักเลย ฉันไม่ชอบ
คำพูดสุดท้ายก่อนปล่อยตัวมีไหมเอ่ย
ไปก่อนเลย ฉันต่อให้